เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่เป็นนางเอกสาวที่รู้จักกันมาก และมีความสวยงามที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตาค้าง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเห็นลุคใหม่ของเธอที่ทำเอาแฟนๆต้องกดไลค์และชมความสวยอย่างมากมาย เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่เป็นดาราที่มีชื่อเสียง และมีความสวยงามที่รู้จักกันมากแม้ว่าจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่ยังคงสวยงามอย่างไม่เปลี่ยนแปลงทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตาค้างและตกใจวันนี้เธอมาเผยลุคใหม่ที่ทำเอาแฟนๆต้องกดไลค์และชมความสวยอย่างมากมาย ลุคใหม่ของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณคือลุค Glass Skin ที่ทำเอาแฟนๆต้องตาค้างและตกใจกับงานผิวเนียนใสสวยฉ่ำดุจกระจกที่ทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจว่าความสวยของเธอยังคงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงและไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในเรื่องราวในนิยายหรือละครเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกจริงทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจและตาค้าง เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่มีความสวยงามที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำเอาแฟนๆต้องตกใจและตาค้างกับลุคใหม่ของเธอที่เป็นลุค Glass Skin ที่ทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจว่าความสวยของเธอยังคงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงและไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในเรื่องราวในนิยายหรือละครเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกจริงทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจและตาค้าง และนี่เป็นความสวยของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำเอาแฟนๆต้องตกใจและตาค้างกับลุคใหม่ของเธอที่เป็นลุค Glass Skin ที่ทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจว่าความสวยของเธอยังคงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงและไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในเรื่องราวในนิยายหรือละครเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกจริงทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจและตาค้าง เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่มีความสวยงามที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำเอาแฟนๆต้องตกใจและตาค้างกับลุคใหม่ของเธอที่เป็นลุค Glass Skin ที่ทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจว่าความสวยของเธอยังคงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงและไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในเรื่องราวในนิยายหรือละครเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกจริงทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจและตาค้าง และนี่เป็นความสวยของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำเอาแฟนๆต้องตกใจและตาค้างกับลุคใหม่ของเธอที่เป็นลุค Glass Skin ที่ทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจว่าความสวยของเธอยังคงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงและไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในเรื่องราวในนิยายหรือละครเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกจริงทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจและตาค้าง เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่มีความสวยงามที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำเอาแฟนๆต้องตกใจและตาค้างกับลุคใหม่ของเธอที่เป็นลุค Glass Skin ที่ทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจว่าความสวยของเธอยังคงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงและไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในเรื่องราวในนิยายหรือละครเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกจริงทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจและตาค้าง และนี่เป็นความสวยของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำเอาแฟนๆต้องตกใจและตาค้างกับลุคใหม่ของเธอที่เป็นลุค Glass Skin ที่ทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจว่าความสวยของเธอยังคงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงและไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในเรื่องราวในนิยายหรือละครเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกจริงทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจและตาค้าง เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่มีความสวยงามที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำเอาแฟนๆต้องตกใจและตาค้างกับลุคใหม่ของเธอที่เป็นลุค Glass Skin ที่ทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจว่าความสวยของเธอยังคงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงและไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในเรื่องราวในนิยายหรือละครเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกจริงทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจและตาค้าง และนี่เป็นความสวยของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำเอาแฟนๆต้องตกใจและตาค้างกับลุคใหม่ของเธอที่เป็นลุค Glass Skin ที่ทำเอาใครๆที่เห็นก็ต้องตกใจว่าความสวยของเธอยังคงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงและไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในเรื่องราวในนิยายหรือละครเท่านั้น